เพื่อไทยก็จะบอกว่าเอ่อ
อืม
จะจะไม่มีเรื่องของการแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยในการร่วมรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
ผมก็ก็อยากจะย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งว่ามันไม่มีใน เอ็ม โอ ยู อยู่แล้ว
มันไม่มี ไม่ได้ไม่
มันไม่มีใน เอ็ม โอ ยู เลยในแปดพรรคเรื่องนี้หนึ่ง
ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ
และสองคือถ้าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
เขาก็ยื่นอยู่ดี <laughs> คือไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านก็ยื่นอยู่ดีเพราะอะไรเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยยืนแบบมีกระดูกสันหลังอ่ะ
<laughs> เออ เออ
คือพูดคำไหนกับประชาชนไปแล้วเนี่ยเขาขายไปแล้วอ่ะ
ก็คำนั้นไง ใช
มันไม่มี่อะไรซับซ้อนครับเพราะว่าเขา อ้างอิงประชาชน
ใช่ครับ
แล้วมันก็ดันมีอีกพรรคหนึ่งแหมมันจริงๆแล้วไม่อยากจะพูดอ่ะนะมีอยู่เสียงเดียว
ใช่ครับ อืม <laughs>
ก็ไปไล่พรรค
อ่า
บอกให้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย
เสียสละไปเป็นฝ่ายค้านเฉยเลย
เสียสละหน่อย เออ
ให้เป็นไปเป็นฝ่ายค้าน